สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับอ่านเข้าเส้นกันเหมือนเคยนะคะ วันนี้หยิบเล่มนี้มาฝากค่ะ Everyday SISU ปกติเป็นพิเศษ เขียนโดยคัตยะปันซะ แปลโดยพัชยาธีรวัฒน์สกุลค่ะ เล่มนี้จากสำนักพิมพ์ Flying Bear นะคะ หลายคนอาจจะรู้สึกแปลกๆกับชื่อหนังสือที่เรียกว่าซิสุนะคะ ซิสุมันคืออะไร แล้วทำไมต้องมีซิสุกันทุกวันด้วยนะคะ ซิสุเนี่ยมันเป็นเหมือนคุณสมบัติประจำชาติของชาวฟินแลนด์ค่ะ เป็นการฝึกฝนทักษะการสร้างพลังฮึด ในแบบฉบับของชาวฟินแลนด์นั่นเองค่ะ ซิสุเนี่ยจะทำให้ชีวิตเนี่ยลื่นไหล แล้วก็มีความสุขในทุกจังหวะของชีวิตแม้ในยามทุกข์ท้อค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเราจะฝึกฝนทักษะเพื่อสรรสร้างซิสุในทุกๆวันได้ยังไงบ้างค่ะ เริ่มจากข้อแรกนะคะ ซิสุแห่งกายใจ หมายถึงการดูแลความอยู่ดีมีสุขทั้งร่างกายและจิตใจของตัวเองเป็นอย่างดีค่ะ เพราะว่าถ้าร่างกายแข็งแรงเนี่ยจิตใจก็จะเข้มแข็งนะคะ และหากจิตใจแข็งแรงร่างกายก็พร้อมจะสู้ต่อได้เหมือนกันค่ะ ข้อที่สอง ซิสุเพื่อการบำรุงรักษาสุขภาพจิตคืออะไร คือการที่เราไม่เพิกเฉยต่อความรู้สึกเหนื่อยล้า ความท้อหรือความอัดอั้นของตัวเองนะคะ เมื่อไหร่ก็ตามที่เราต้องการระบายความทุกข์เนี่ย ก็ให้หาคนที่ไว้ใจได้นะคะ แล้วก็พูดคุยค่ะ การทำแบบนี้จะช่วยปรับอารมณ์เราได้ดีที่สุดนะคะ ข้อที่สาม ซิสุที่เห็นอกเห็นใจหมายถึงการมองสิ่งต่างๆเนี่ยจากมุมมองและจากความคิดของคนอื่นบ้าง เพื่อจะได้เข้าใจนะคะ แล้วก็เคารพในความเป็นเขา มุมมองของเราก็จะกว้างขึ้นค่ะ ข้อที่สี่ ดูแลตนเองแบบซิสุ หมายถึงการดูแลเรื่องการกินอาหารที่สมดุล แล้วก็พักผ่อนให้เพียงพอหลับสนิทอย่างต่อเนื่องนะคะ นอกจากนี้เนี่ยก็ยังต้องรู้จักตัวเองดีพอด้วยค่ะว่าอะไรเนี่ยมันดีหรือไม่ดีกับชีวิตเรานะคะข้อที่ห้า สร้างซิสุด้วยซาวน่า การเข้าซาวน่าเนี่ยนอกจากจะดีต่อสุขภาพกายในแง่ของการขับพิษแล้วนะคะ ก็ยังช่วยให้ผ่อนคลายจิตใจได้อีกด้วยค่ะ ข้อที่หก จากธรรมชาติสู่ซิสุ เขาบอกว่าให้เราเนี่ยหาเวลาเข้าใกล้ธรรมชาติ เพราะธรรมชาติเนี่ยช่วยให้เราได้ฟื้นฟูแล้วก็สร้างพลังงานสำรองที่มันหมดไปให้เกิดขึ้นมาใหม่ได้ค่ะข้อที่เจ็ด ซิสุและความยั่งยืน หมายถึงการกระทำและก็การเลือกวิธีที่เราเคลื่อนไหวเคลื่อนที่ เลือกวิธีการกินและการบริโภคที่มันเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมค่ะ ข้อที่แปด ซิสุเชิงปฏิบัติ หมายถึงการพยายามคาดการณ์สถานการณ์ตามความเป็นจริง หรือการใช้ทักษะการวางแผนล่วงหน้าเพื่อรักษาระดับพลังงานและก็ความแข็งแกร่งทางจิตใจและร่างกายของตัวเอง เช่น รู้ว่าเราเนี่ยจะเป็นคนที่หิวเก่ง แล้วถ้าหิวขึ้นมาเนี่ยเราจะอารมณ์เสียหรือหงุดหงิดทำอะไรไม่ได้ เราก็ควรจะพกน้ำพกขนมอะไรเล็กๆน้อยๆเนี่ยนะคะ ติดตัวไปด้วย แบบนี้ล่ะค่ะ เขาเรียกว่าซิสุเชิงปฏิบัตินะคะ ข้อที่เก้า หยุดพักแบบซิสุ เมื่อไหร่ก็ตามที่ชีวิตหรือสถานการณ์เนี่ยมันดูหนักหนาสาหัสนะคะ เขาบอกว่าให้เราเรียนรู้ที่จะหยุดพักหรือปฏิเสธมันบ้าง ข้อที่สิบ จัดการพลังงานแบบซิสุ เราต้องเรียนรู้ที่จะจัดการพลังงานของตัวเราเองค่ะ รู้ว่าเมื่อไหร่ที่ต้องการขอความช่วยเหลือ เขาบอกว่าการขอความช่วยเหลือเนี่ยจริงๆแล้วมันถือว่าเป็นสัญญาณของพลังฮึดนะคะ แล้วก็เป็นอีกวิธีการหนึ่งที่เราควรจะต้องฝึกฝนค่ะ เพราะมันจะช่วยจัดการพลังงานส่วนบุคคลได้เป็นอย่างดีค่ะ ทั้งหมดนี้นะคะก็เป็นแนวคิดแบบซิสุที่ชาวฟินแลนด์เนี่ยเขาฝึกฝนจนเข้าไปอยู่ในสายเลือดแล้วล่ะค่ะ จนทำให้พวกเขาเนี่ยมีความอดทนแล้วก็ไม่ย่อท้อต่อระยะทางที่ยาวไกล ไม่ว่าจะเป็นการเดินทางจริงๆ หรือการเดินทางสู่ความสำเร็จใดๆก็ตามในชีวิตของพวกเขา จริงๆแล้วนะคะ แนวคิดเล่มนี้ไม่ได้ปกป้องให้เราเนี่ยไม่ต้องล้มนะคะ แต่แค่บอกว่าถ้าล้มเนี่ยก็ลุกขึ้นมาใหม่ ถ้ามีบาดแผลก็แค่รักษา เจอปัญหาก็ให้กัดฟันสู้ แล้วก็ตระหนักรู้ในธรรมชาติที่ว่าอุปสรรคทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยมันเป็นสิ่งปกติที่เกิดขึ้นในชีวิตมนุษย์ทุกคนค่ะ วันนี้หมดเวลาของอ่านเข้าเส้นแล้วต้องลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ